สุขภาพเป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญมาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัยมนุษย์ทุกคนมีความสามารถซึ่งไม่มีขีดจำกัดยกตัวอย่างในแวดวงกีฬาในกีฬาทุกคนจะพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองและสร้างสถิติขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องพวกเขาแสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพของมนุษย์ที่จะแข็งแรงมีชีวิตที่ยืนยาว และคงความเป็นหนุ่มสาวได้นานกว่าที่ใครจะคาดคิดด้วยอิทธิพลของการพัฒนาอย่างรุดหน้าทำให้คนในยุคปัจจุบันเช่นพวกเราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องผเผชิญกับภัยคุกคามจากธรรมชาติและมลภาวะต่างๆอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนอัตราเด็กเกิดใหม่ลดลง คนชรามากขึ้นและต้องเผชิญกับโรคในชีวิตประจําวันต่างๆเด็กๆเป็นโรครายแรงเช่นเบาหวานและมะเร็งมากขึ้นสาวรุ่นวัย20ต้องทรมานกับโรคกระดูกพุนในอดีตโรคเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าโรคในผู้ใหญ่แต่ในปัจจุบันเรารวมเรียกโรคทั้งหมดนี้ว่าโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิตมนุษย์ไม่มีวิธีรับมือกับโรคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหล่านี้เลยหรือเพื่อป้องกันโรคต่างๆ มนุษย์ได้พยายามค้นหาวิธีทางการแพทย์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องต้นปีคริสต์ศักราช1990มีข่าวดังทั่วโลกว่าประธานาธิบดีเรแกนแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาสามารถรักษาโรคมะเร็งได้โดยการรับประทานเห็ดกระดุมซึ่งมีสารชีวภาพเบต้ากลูแคนผสมอยู่ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนักวิจัยเริ่มเรียนรู้ถึงสารชีวภาพซึ่งผสมอยู่ในอาหารจากธรรมชาติและสามารถเพิ่มภูมิต้านทานโรคได้โดยเหตุกระดุมก็ได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็วชุววันนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกการรักษาด้วยวิธีเพิ่มภูมิต้านทานโรคนี้ว่าการรักษาทางเลือกซึ่งถือเป็นการรักษาจากต้นเหตุข,ของอาการเจ็บป่วยยหลายปีที่ผ่านมาการรักษาโรคไม่ได้พึ่งพาแต่เพียงการผ่าตัด หรือการใช้ยาดังที่เคยปฏิบัติมาเท่านั้นแต่มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรงโดยใช้พลังรักษาจากร่างกายที่ทุกคนมีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งก็คือการศึกษาถึงความสามารถของระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายมนุษย์นั่นเองแล้วภูมิต้านทานโรคที่ว่านี้คืออะไร ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากระบบมากมายหากนับจากเซลล์ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมหาศาลซึ่งมีทั้งหมดประมาณ6 0หมื่นล้านเซลล์ซึ่งแยกเป็น5องค์ประกอบใหญ่อันได้แก่ระบบอวัยวะภายในเช่นตับไตระบบประสาทรับความรู้สึกเช่นหูตาระบบยึดก,กล้ามเนื้อกับกระดูกเช่นกระดูกกล้ามเนื้อระบบหัวใจเช่นหัวใจเส้นเลือด ระบบเส้นประสาทสมองเช่นสมองเส้นประสาทมนุษย์มีหน้าที่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงโดยการทำให้ทุกส่วนของร่างกายทำงานเอื้อกันอย่างสมดุลในขณะเดียวกันร่างกายจะมีระบบสามระบบโดยมีศูนย์สั่งการอยู่ที่สมองทำงานเพื่อรักษาสมดุลเหล่านี้ไว้ได้แก่ระบบควบคุมประสาทส่วนกลางอัตโนมัติระบบควบคุมการหลั่งสารและระบบภูมิต้านทานโรค ระบบควบคุมประสาทส่วนกลางจะควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในและกล้ามเนื้อระบบควบคุมการหลั่งสารจะรักษาสมดุลการหลั่งฮอร์โมนในร่างกายสกัดก้นอาการเครียดและการติดเชื้อระบบภูมิต้านทานโรคทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากสิ่งร้าภายนอกเช่นป้องกันร,ร่างกายจากเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดหวัดหากส่วนใดเพียงส่วนหนึ่งทำงานผิดปกติ ร่างกายก็จะเผชิญกับอาการเจ็บป่วยทั้งนี้ความเครียดและความชราภาพคือตัวกระตุ้นการทำลายสมดุลการทำงานดังกล่าวหรือคงไม่ผิดหากกล่าวว่าระบบภูมิต้านทานโรคเป็นตัวกำหนดสมดุลการทำงานของทั้ง3าระบบในขณะเดียวกันระบบภูมิต้านทานโรคยังมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมภายในร่างกายเช่นเชื้อไวรัสหรือเซลล์มะเร็งอันน่ากลัว ภูมิต้านทานในร่างกายแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆคือภูมิต้านทานตามธรรมชาติและภูมิต้า,ตา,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 ตา,นานทานที่สร้างขึ้นภายหลังมนุษย์ก็จะผลิตภูมิต้านทานตามธรรมชาติและเมื่อร่างกายเคยได้รับเชื้อโรคใดๆแล้วร่างกายก็จะผลิตภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลังเพื่อป้องกันเชื้อโรคนั้นๆขึ้นมา ภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลังนี้มี2ประเภทคือภูมิต้านทานที่อยู่ในรูปของเหลวและเซลล์ภูมิต้านทานโดยจะทํางานแตกต่างกันเ็ดเลือดขาวที่อยู่ในเซลล์ลิมโฟไซต์มีบทบาทที่สําคัญต่อระบบภูมิต้านทานโรคของร่างกายโดยจะต่อสู้กับศัตรูจากภายนอกเช่นเชื้อไวรัสหรือต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกายเช่นเซลล์มะเร็งไม่ให้แพร่กระจายไปยังเ,เลือดตามปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวจะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก หากเซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานไม่สําเร็จเซลล์มาโครฟาจหรือเซลล์กินแหลกก็จะเข้ามาช่วยคอยกินสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่เข้ามาในร่างกายเมื่อกินจนหมดแล้วเซลล์มาโครฟาจจะส่งข้อมูลเชอรโรไปให้เซลล์เฮลเปอร์ทีเซลล์เฮลเปอร์ทีซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเซลล์ลิมโฟไซต์จะส่งข้อมูลต่อไปให้เซลล์บีและเซลล์คิลเลอร์ทีเพื่อคัดแยกประเภทของสิ่งแปลกปลอมยังมีเซลล์ภูมิต้านทานเนเชอรัลคิลเลอร์ ซึ่งมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเช่นเซลล์มะเร็งและเซลล์เนเชอรัลคิลเลอร์ทีจะทำงานร่วมกับเซลล์บีและเซลล์คิลเลอร์ทีเพื่อป้องกันความผิดปกติในร่างกาย เมื่อการต่อสู้ระหว่างเซลล์ภูมิต้านทานและสิ่งแปลกปลอมใกล้จะสิ้นสุดลงเซลล์ซับเพรสเซอร์ทีจะประกาศว่าการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้วหากการประกาศไปไม่ทั่วถึงการต่อสู้จะดําเนินไปเรื่อยๆและกัดกินเข้าไปถึงระบบการทํางานที่ปกติอันเป็นสาเหตุของการแพ้หรือโรคผิวหนังว่ากันว่าภูมิต้านทานของมนุษย์จะแข็งแรงเต็มที่ในช่วงอายุประมาณ20ปีและค่อยๆลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นเมื่ออายุ70ปี ภูมิต้านทานจะลดลงเหลือเพียง10%เท่านั้นอายุไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียวที่ทําให้ภูมิต้านทานลดลงเท่านั้นแต่สารเคมีในอาหารมลภาวะความเครียดในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ยารักษาโรคเองก็เป็นสาเหตุสําคัญที่ทาให้ภูมิต้านทานโรคถดถอยได้เช่นกันตัวอย่างที่พบเห็นกันบ่อยๆคือมะเร็งในร่างกายของมนุษย์มีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆโดยมีมากถึง5,000-6,000เซลล์ต่อวัน ต่ภูมิต้านทานโรคก็จะคอยตรวจสอบและกําจัดเซลล์มะเรงเหล่านั้นแต่เมื่อภูมิต้านทานของร่างกายอ่อนแอร่างกายจะไม่สามารถกาจัดเซลล์มะเรงได้หมดดังนั้นคงไม่เกินจริงหากบอกว่าระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายเป็นสิ่งสําคัญสําหรับมนุษย์เหนือสิ่งอื่นใดปัจจุบันการรักษาวิธีบำบัดโรคโดยใช้ภูมิต้านทานในร่างกายก้าวหน้าไปอย่างมาก ทางด้านเทคโนโลยีและการทดลองค้นขวา้าอาหารจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยเสริมภูมิด้านทานของร่างกายกลายเป็นที่นิยมอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นสารที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคได้เบต้ากลูแคนคือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่งซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกันและเรียกการเรียงตัวนี้ว่า กลูแคนวิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มี2แบบคือแบบอัลฟากลูแคนและแบบเบต้ากลูแคนการเรียงตัวแบบเบต้ากลูแคนนี้เองที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานโรคได้ในปัจจุบันเห็ดนานาชนิดเช่นเห็ดกระดุมเห็ดหลินจือเห็ดหอมและเห็ดมัสทาเกตก็มีเบต้ากลูแคนผสมอยู่มากตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกันหลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป กลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาว์สแห่งสหรัฐอเมริกาค้นพบว่าที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายมีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นเมื่อรวมตัวกับเบต้ากลูแคนเดือนมิถุนายนคริสตศักราช1991นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่าเมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า3 3 6 6กลูแคนร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันทีต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งค้นพบว่าเมื่อเบต้า1 3 1 6กลูแคนรวมตัวกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโนโกรดเมลิกและกรดฟอสฟลิกจะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า1316กลูแคนมีผลต่อร่างกายมากแค่ไหนโครงสร้างการเรียงตัวของเบต้า1316กลูแคนประกอบไปด้วยเลข1กับเลข3ซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลักและเลข1กับเลข6เป็นการเรียงตัวของโซ่รองเมื่อเบต้า1316กลูแคนเข้าไปในร่างกายจะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ที่สำคัญคือเบต้า1316กลูแคนจะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาวรวมถึงเซลล์แมคโครฟาจซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรคให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรูและต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเช่นเนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งเซลล์นเชัลคิลเลอร์จะเสมือนเป็นจรวดมิสไซล์พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมส่วนเซลล์นอรัลคิลเลอร์ทีจะรวมพลังกับเซลล์บีและเซลล์คิลเลอร์ที จมตีเซลผ่าเหล่าหรือเซล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกายดรเดวิดวิลเลอร์นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคนคือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายในเพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติเช่นเซล์มะเร็งเชื้อโรคสารพิษอีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้หรือการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเองแม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมาย นอกเหนือจากทําให้เซลล์มะเร็งหรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกําลังลงแล้วยังมีประสิทธิภาพดีสําหรับโรคเบาหวานอีกด้วยกล่าวคือเบต้ากรูแคนเป็นตัวช่วยนําพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อนเพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอที่จะควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไปนอกจากนี้เบต้ากรูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงและมีผลต่อโรคซึ่งเกิดจากการทํางานผิดปกติของภูมิต้านทานโรคเช่นโรคภูมิแพ้ โรคไขข้อกระดูกอักเสบมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าหากทานเบต้ากรูแครต่อเนื่องกัน3ปีขึ้นไปจะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน5-7เท่าการวิจัยเบต้ากรูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาเบต้ากรูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุม ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ในปัจจุบันเบต้ากลูกแคนที่ได้จากชุรินซีอย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างเชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่าอะูเรโอบาซีเดียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์เบต้ากลูกแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูกแคนอันสมบูรณ์แบบเพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้า1 3 1 6กลูกแคนซึ่งมีกลูกแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูกแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง10เท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากรูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโนกรดแมลิกหรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้นอีกทั้งเบต้ากรูแคนที่ได้จากยยสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระจึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดแอคทีฟออกซิเจนหรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุข,ของการเกิดโรคนานาชนิดนอกจากนี้เบต้ากรูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจลไม่ผ่านกระบวนการปลให้เป็นผง หรืออาจให้เป็นเม็ดจึงมีคุณประโยชน์หลากหลายเช่นเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนำพาสารอาหารสู่ร่างกายและรับประทานร่วมกับอาหารหนานาชนิดได้ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกายเบต้า1316กลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ได้รับการพัฒน,นาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุดเดือนเมษายนคริสต์ศักราช1996อ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณาสุขฉบับที่120ของประเทศญ,ญี่ปุ่น เบต้า1316กลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัยในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในศตวรรษที่20การค้นพบวิธีการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิผลโดยใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกิดขึ้นมากมายแต่ในบรรดาการค้นพบทั้งหมดการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการรักษาโรคคือการค้นพบเพนิซิลิน ระหว่างการทดลองในฤดูร้อนปีคริสตศักราช1928ดรอเล็กซานเดอร์เฟร์มิงนักแบคทีเรียวิทยาชาวอังกฤษค้นพบโดยบังเอิญว่าเชื้อราบรูโมงสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้17ปีต่อมาในปีคริสตศักราช1945ดรอเล็กซานเดอร์ก็ค้นพบเพนิซิลินและได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมาในสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาค้นพบวิธีการผลิตเพนิซิลินได้ในปริมาณมากจึงส่งไปรักษาผู้บาดเจ็บในสนามรบและรักษาโรคติดเชื้อในโรงพยาบาลซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียการค้นพบเพนิซิลินซึ่งได้จากเชื้อราบรูมองนับเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการการรักษาโรคเพราะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมายและในศตวรรษที่21ความหวังใหม่จากการค้นพบเบลต้ากรูแคนจากยีสต์ดำกำลังเกิดขึ้นทุกคนต้องเผชิญหน้ากับโรคในชีวิตประจำวันมากมาย ถือเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องพยายามก้าวให้ข้ามพ้นสภาพแวดล้อมที่อันตรายเหล่านี้ด้วยตัวเองมนุษย์ในปัจจุบันมักปล่อยให้ตัวเองถูกแวดล้อมไปด้วยความเครียดโรคระบาดอันน่ากลัวเชื้อโรคนานาพันธ์เบต้ากรูกแขงจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่สําคัญเพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรงท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารพิษ